สื่อฝรั่งตีข่าวศรีสะเกษป้องเอสตราด้า หก เมษายนนี้ สื่อต่างชาติรายงานข่าวก่อนไทย เผยคิวป้องกันแชมป์โลกของศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นลงตัวแล้วที่อเมริกา ในวันที่ หก เมษายน กับฮวน ฟรานซิสโก เอสตราด้าคู่ปรับเก่าชาวเม็กซิกันอย่างแน่นอน มิกูเอล ริเวราสื่อต่างชาติรายงานผ่าน Boxing Scene เว็บไซต์มวยมาตรฐานที่ได้รับการยอมรับไปทั่วโลก รายงานข่าวว่าเฟอร์นันโดเบลทานโปรโมเตอร์ใหญ่จากซานเฟอร์โปรโมชั่นเผยโปรแกรมป้องกันแชมป์สภามวยโลก ดับเบิลยู บี ซี รุ่น หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ของศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่น เจ้าของตำแหน่งชาวไทยกับฮวน ฟรานซิสโก เอสตราด้าผู้ท้าชิงชาวเม็กซิกัน ลงตัวแน่นอนแล้ว ในสังเวียนที่แคลิฟอร์เนีย เดือนเมษายนศกนี้ แถมแย้มว่าจะมีการจัดภายใต้การร่วมมือกับบริษัทเดอะโซนเจ้าพ่อสื่อสตรีมมิ่งยี่ห้อดังอีกด้วย รายงานข่าวขยายความว่าเนื่องด้วยแชมป์โลกชาวไทยเซ็นสัญญาร่วมกับเอ็ดดี้เฮิร์นแมทรูม boxing ยู เอส เอ หนึ่งในความสัมพันธ์กับเดอะโซนสื่อยักษ์ใหญ่สตรีมมิ่งผู้เผยแพร่ลิขสิทธิ์กีฬาหลายชนิดถ่ายทอดสดทางแอปพลิเคชันที่กำลังได้รับความนิยมไปทั่วโลกซึ่งเป็นของประเทศอังกฤษนั่นหมายความว่าเจ้าแหลมศรีสะเกษพร้อมจะป้องกันกับผู้ท้าชิงตัวเลือกเบอร์หนึ่งคือเอสตราด้าซึ่งจะมีการเปิดเผยรายละเอียดในเร็วๆนี้เฟอร์นันโดเบลทานให้สัมภาษณ์กับ อี เอส พี เอ็น ว่าการชกล้างตาจะมีขึ้นในวันที่ หก เมษายนที่มหานครลอสแอนเจลิสประเทศสหรัฐอเมริกาภายใต้การถ่ายทอดสดของเดอะโซนศรีสะเกษเคยชนะคะแนนฮวน ฟรานซิสโก เอสตราด้าอย่างสนุกดุเดือดเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันสิบแปด ภายใต้การถ่ายทอดสดของ เอช บี โอ ซึ่งปัจจุบันได้โบกมือลาจากการถ่ายทอดสดมวยไปแล้วกระทั่งล่าสุดสภามวยโลกมีคำสั่งให้กำหนดลงตัวไฟบังคับนี้ให้เป็นที่แน่ชัดในเร็ววัน